สวัสดีค่ะ Ngamcheewa Channel วันนี้มาพร้อมเมนูที่หลายคนอยากได้นะคะ ชานมไข่มุกไต้หวันสูตรพร้อมดื่ม เปิดปุ๊บกินได้เลยไม่ต้องเติมน้ำแข็ง ซึ่งสูตรนี้เนี่ยเรามีการปรับลดต้นทุนนะคะ ให้ถูกใจเพื่อนๆได้กำไรดี แล้วก็รสชาติเนี่ยยังดีมีคุณภาพรสชาเข้มอยู่เลยค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลย ส่วนผสมแรกใบชาตราช้างทองสูตรสำหรับทำชานมไข่มุกโดยเฉพาะ อันนี้ถุงละ 200 กรัม ราคา 80 บาทค่ะ หาซื้อได้ที่เพจช้างทองหรือว่าแมคโครน่าจะมีเกือบทุกสาขาค่ะ น้ำร้อนเราจะต้องใช้น้ำร้อนจัดเลยนะคะ ไว้สำหรับสกัดน้ำชาแล้วก็บ่มชาค่ะ น้ำตาลทรายขาวมิตรผลหรือใครจะใช้น้ำเชื่อมก็ได้นะคะ แต่น้ำตาลทรายขาวเนี่ยจะช่วยลดต้นทุนได้มากที่สุดค่ะ เพราะว่าราคาถูกที่สุด ครีมเทียมใช้ดรีมมี่สีฟ้าห่อละ 65 บาท บรรจุ 1 กิโลกรัม ส่วนประกอบไข่มุกเราจะใช้วุ้นคาราจีแนนบุกหรือว่าเจลลี่ brown sugar อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไข่มุกแป้งนะคะ ห้ามใช้ไข่มุกแป้งหรือไข่มุกต้มเองไม่อย่างนั้นเวลาที่เอาใส่ขวดน้ำแช่เย็นไปนานๆมุกมันจะแข็งค่ะ แต่ถ้าเป็นพวกวุ้นพวกนี้ไม่เป็นไร เพราะว่ามันจะมีความเด้งๆอยู่แล้ว ขั้นตอนแรกเราต้องมาชั่งน้ำหนักใบชาก่อนค่ะ เปิดถุงออกมาก็จะได้กลิ่นหอมนะคะ หอมแบบว่าอยู่ในระยะเนี้ยค่ะ ไม่ต้องเอาจมูกไปดมใกล้ๆก็ได้กลิ่นนะคะ หอมมากค่ะ ลักษณะใบชาก็จะเป็นอย่างที่เห็นในภาพเลยค่ะ เป็นสีดำอมน้ำตาลเข้มนะคะ 1 ช้อนโต๊ะประมาณ 8-9 กรัม ดังนั้นเราต้องการใช้ที่ 50 กรัมค่ะ กรณีไม่มีเครื่องชั่งก็ให้เราตักที่ประมาณ 6 ช้อนโต๊ะพูนค่ะ แต่ซื้อเครื่องชั่งมาจะชัวร์กว่า ถัดมาเราก็จะมาตวงน้ำร้อนค่ะ ใช้น้ำที่ร้อนจัดเลยนะคะ ปริมาณ 1,400 ml อันนี้เราจะเอาไปอบชาทิ้งไว้ด้วยค่ะ เทน้ำร้อนราดให้ทั่วๆใบชาที่เราได้เตรียมไว้นะคะ อัตราส่วนน้ำร้อน 1,400 ml ต่อใบชาตราช้างทอง 50 กรัม ใช้ช้อนชงด้ามยาวช่วยคนให้ใบชากระจายตัวไปรอบๆค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาอบชาทิ้งเอาไว้ 40 นาทีเลยค่ะ แล้วในระหว่างที่รอนี้เราก็จะเตรียมส่วนผสมอย่างอื่นค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ชั่งน้ำหนักน้ำตาลทรายขาว 130 กรัม สูตรนี้จะไม่ได้หวานมากนะคะกำลังดี ครีมเทียมเราต้องการใช้ที่ปริมาณ 175 กรัม ถามว่าใช้นมข้นจืดหรือนมสดนมผงได้ไหม ได้หมดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าสูตรที่ใช้ครีมเทียมเนี่ยจะช่วยเรามีต้นทุนที่ถูกลงค่ะแล้วก็ได้กำไรดีนั่นเองค่ะ 175 กรัมนี้กำลังดีค่ะ ช่วยให้รสชามีความมันขึ้น แต่ไม่ไปกลบรสชานะคะ แต่หากใส่เยอะกว่านี้อาจจะทำให้ชาจางลงได้ค่ะ ส่วนมุกแนะนำว่ายี่ห้อไหนก็ตามให้เอาไปล้างน้ำเชื่อมออกให้หมดเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นอาจจะทำให้รสชาติชาไต้หวันเพี้ยนได้ค่ะ เพราะว่าในตัววุ้นพวกนี้ค่ะ เขาจะมีการแช่น้ำเชื่อมมาอยู่แล้ว ถ้าเกิดน้ำเชื่อมบางยี่ห้อหวานอย่างเดียวก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ บางยี่ห้อตัวน้ำเชื่อมที่แช่วุ้นมาเนี่ยอาจจะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวทำให้ลูกค้าเข้าใจผิดได้นะว่าชามันเสียนะ เพราะว่ามันออกเปรี้ยวนิดๆดังนั้นเพื่อแก้ปัญหาให้ล้างน้ำเชื่อมทั้งหมดออกให้เหลือเป็นแต่มุกเม็ดๆอย่างนี้เลยนะคะ ส่วนอัตราส่วนมุกที่เราจะใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวุ้นเจลลี่หรืออะไรก็ตามใช้อยู่ที่ประมาณ 20 กรัมค่ะ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ความสปอร์ตของแม่ค้าแต่ละคนเนาะว่าจะจ่ายเยอะแค่ไหนสำหรับยี่ห้อนี้นะคะ ถุงละ 45 บาท ตัดน้ำออกไปแล้วก็เหลือประมาณ 500 กรัมนะคะ ใช้ 20 กรัมก็จะตกว่า 1 ขวดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.8 บาท อันนี้ราคาเฉพาะมุกนะถ้าไม่ตวงจะกะเอาได้ไหมก็ได้นะคะ ถ้าทำกินกันเอง แต่ถ้าเกิดทำขายเนี่ยอยากให้ชั่งน้ำหนักแบบเป๊ะๆดีกว่าค่ะ เพราะบางทีลูกค้าซื้อไปแล้วแบบวันนี้ได้เยอะวันนี้ได้มุกน้อยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าลูกค้าขาประจำเขาอาจจะรู้สึกได้ค่ะ ก็เลยให้ชั่งน้ำหนักไปเลยดีกว่าค่ะ จะได้ชัวร์แล้วก็ได้เท่ากันทุกขวด ครบเวลา 40 นาทีแล้ว เปิดฝาออกมากลิ่นชาไต้หวันนี่หอมมากเลยนะคะ ตอนนี้กลิ่นชาฟุ้งไปทั่วห้องเลยค่ะ เตรียมถุงกรองที่ผ่านการลวกน้ำร้อนทำความสะอาดแล้ว เทน้ำชาไต้หวันลงไปเลยค่ะ กรองกากชาออกนะคะ จะมีกากชาบางส่วนติดอยู่ตรงภาชนะ ก็ให้เราเกลี่ยออกมาให้หมดด้วยค่ะเพราะจะมีน้ำชาบางส่วนนะคะ ค้างอยู่ในตัวใบชาค่ะ ก็ให้เกลี่ยออกมา จากนั้นสูตรนี้เราจะไม่มีการบีบชานะคะ เราจะแค่ยกถุงกรองขึ้นมาเฉยๆให้ได้น้ำชา 1,200 ml เท่านั้น เพราะสูตรนี้ไม่มีการเทใส่น้ำแข็งช่วยเลยนะคะ ถ้าเกิดบีบสกัดชาอาจจะทำให้รสชาเนี่ยขมหรือฝาดไปค่ะ เทน้ำตาลทรายขาว 130 กรัมตามด้วยครีมเทียม 175 กรัม สำหรับใครที่สงสัยนะ เคยมีคนถามว่าชาไต้หวันเนี่ยเราอบตั้ง 40 นาทีแล้วอะยังสามารถละลายครีมเทียมน้ำตาลได้หรอ ให้ภาพเป็นคำตอบเลยค่ะ ว่ามันละลายได้ปกตินะคะ น้ำชาเนี่ยต่อให้เราทิ้งไว้ 45 นาที แต่ว่ามันยังมีความร้อนอยู่มากนะ ดังนั้นส่วนผสมอื่นก็จะละลายได้ปกติเหมือนเดิมเลยเมื่อคนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากับน้ำชาดีแล้ว น้ำชาปริมาณทั้งหมดเนี่ยจะได้เกือบ 1,400 ml เลยนะคะ จากนั้นเราก็ไปเตรียมขวดให้พร้อมเลยค่ะ จะรูปทรงไหนก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ลี่ใช้ขวด 250 ml ค่ะ แต่ว่าเราใส่บุกลงไปแล้วนะคะ ดังนั้นปริมาณน้ำชาที่เราเทใส่ลงไปจะเหลือแค่ 225 ml ค่ะ เพราะว่าจะต้องเหลือพื้นที่เอาไว้ให้ลูกค้าเขย่าขวดนิดนึงตอนที่กำลังดื่มด้วยบอกเลยว่าสูตรนี้รสชาเข้มนะคะ รสชาถูกใจคอชาแน่นอน แต่ว่าไม่ฝาดนะ คือแบบพร้อมดื่มกำลังลื่นคอค่ะ ได้รสชาแล้วก็กลิ่นชาที่ชัดมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเราเทใส่ขวดเสร็จแล้วยังเอาไปขายไม่ได้นะคะ เราจะต้องเอาไปแช่เย็นก่อนอย่างน้อย1คืนค่ะ สีของชากลิ่นแล้วก็รสเนี่ยจะมีความเข้มข้นกว่านี้สำหรับการปิดฝาก็เคยสอนไปหลายคลิปแล้วนะคะ คลิปนี้เราก็จะสอนแบบเร็วค่ะ วางฝาลงไปตรงๆนะคะ จากนั้นใช้มือข้างที่ไม่ถนัดจับฐานขวดค่ะ แล้วก็บิดเกลียวเข้าไปให้มันลงล็อกนะคะ อย่าไปจับตรงกลางขวดแล้วบิดนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้น้ำชามันยังอุ่นอยู่ บางทีขวดมันอาจจะเบี้ยวผิดรูปได้ค่ะ ต้องค่อยๆปิดฝาใจเย็นๆค่ะ ได้ยินเสียงดังแกรกแปลว่าซีลเรียบร้อยแล้ว น่าทานไหมคะ สีสวยมากเลย แล้วก็ต้นทุนไม่แพงด้วย กลิ่นชาหอมแล้วก็รสชาติชาอร่อยด้วย เพราะว่าก่อนที่จะเอามาแชร์เนี่ย ลีได้ทดลองต้มกินเองเป็นลิตรเลยนะคะ ชาช้างทองสามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada เพจช้างทอง หรือว่าแมคโครเกือบทุกสาขาทั่วประเทศ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม แล้วก็ทุกท่านที่ยังรอเมนูนี้นะคะทำให้แล้วค่ะ อย่าลืมไปดูคำนวณต้นทุนท้ายคลิปนะคะ จะได้เอาไปตั้งราคาได้ถูกสำหรับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย